สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพูดคุยถึงเรื่องกล้ามเนื้อก้นนะคะ ซึ่งค่อนข้างมีความสำคัญกับผู้หญิง เพราะว่าจะทำให้ใส่เสื้อผ้าได้สวยขึ้น แต่ในความสำคัญอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคือกล้ามเนื้อก้นจะช่วยยกกระชับ ช่วย support ตัวกระดูกหลังส่วนล่างนะคะทำให้ลดอาการปวดหลังได้ วันนี้นะคะเราจะใช้ตัวอุปกรณ์ก็คือตัวยางยืดนะคะ วันนี้ใช้เป็นแบบผ้านะคะโอเค เริ่มต้นที่ท่าแรกกันเลยค่ะ ใช้ยางยืดนะคะ สอดเข้าไปที่ขาสองข้าง นั่งเก้าอี้นะคะ หลังตรง ใช้ดันยางยืดเนี่ยให้มาอยู่ใกล้ตรงข้อเข่าให้มากที่สุด หลังจากนั้นวางเท้านะคะ วางเท้าเสมอกัน หลังจากนั้นออกแรงกางเข่าออกจากกันค่ะ ในระหว่างนี้เราสามารถเอามือจับ support ที่บริเวณสะโพกหรือก้นเราได้เลยนะคะ ว่าเกิดการ action ของตัวกล้ามเนื้อไหม กล้ามเนื้อก้นเราทำงานไหมค่ะ 30-50 ครั้งต่อเซตได้เลยนะคะ ในระหว่างนั้นคือพยายามที่จะเกร็งตัวกล้ามเนื้อหน้าท้องไปด้วย อันนี้เป็นท่าที่1นะคะ เวลาทำแล้วจะรู้สึกล้าที่กล้ามเนื้อก้นเลยด้านข้าง โอเค ไปต่อด้วยท่า2กันเลยนะคะ ท่า2ใช้ยางยืดคล้องที่นี่เหมือนเดิมนะคะ ลงไปนั่งกับพื้นค่ะ ยืดตัวตรงเปิดไหล่นะคะ สันเข่าแล้วก็กางออก อันนี้นะคะ 30-50 ครั้งต่อเซตได้เลย แต่ถ้าไม่ไหวให้เริ่มต้นที่ 20 ได้ค่ะ เริ่มมาต่อที่ท่า3กันนะคะ ท่า3ก็คือ หันหน้าเข้ากับหาเก้าอี้หรือที่เกาะอะไรก็ได้นะคะ ตัวยางยืดยังคล้องที่เข่าเหมือนเดิมนะคะ เกาะหลังตรงนะคะ คีบหลังตรง หลังจากนั้น แตะแล้วออก ออกในลักษณะที่ไปทางด้านหลัง แล้วเฉียงออกด้านข้างค่ะ จะได้กล้ามเนื้อ ก้น สลับข้างนะคะ คีบหลังตรงตลอดเวลานะคะ 30 ครั้งถึง 50 ครั้งต่อเซตเหมือนกัน 3 ท่านี้นะคะจะช่วยให้เกิดการกระชับของกล้ามเนื้อสะโพกและก้นนะคะ เพื่อไป support ตัวกล้ามเนื้อหลังให้ทำงานน้อยลง จะลดอาการปวดและป้องกันอาการบาดเจ็บได้ค่ะ สวัสดีค่ะ